อินเดียมีเสียชีวิตจากฮีทสโตรก สิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะขณะที่แบบว่า
อ๋อฮีทสโตรกของอินเดียนะ
คือเขาเขามีเขามีงานประกาศรางวัลของรัฐบาลนะคะงานหนึ่งแล้วก็มีคนเนี่ยไปร่วมงานกันเยอะเลยเนี่ย
อืมอืมอืม คนจะไปดูดาราสิดูก็
คุณแม่เห็นในภาพไหมนี่
ไป โอ้โอ้
คนขนาดนี้เลยนะคะ
ตายแล้ว
แล้วก็คือไปนั่งกันอยู่
ไปนั่งกลางแดดแดดร้อนโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กลางแจ้ง นั่งกลางแจ้งแล้วก็เลยแบบคืออุณหภูมิก็สูงด้วย
จะมาประกาศอะไรตอนกลางวันร้อนขนาดเนี้ย
<laughs> ลมแดดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้
ก็คือทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
อืม
สิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะ หลังจากที่บอกไปว่าเออมีคนจำนวนมากเข้าร่วมงาน เพราะว่ามันต้องตากแดดหลายชั่วโมง แต่อันนี้เขาเออทำไมเขาจัดในพื้นที่กลางกลางแจ้งขนาดนี้เนาะคุณแม่ไม่มีหลังคงหลังคาเลยเนาะนะคะ
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของอินเดียนะคะ เขาก็มีการแสดงความเสียใจนะคะ
อืม
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้แหละนะคะ
อ่าก่อนจะเสียใจทำไมไม่คิดก่อนล่ะจ๊ะ
<laughs> นะคะแต่คือก่อนที่จะเสียชีวิต
อันนี้
สิบเอ็ด รายเนี่ย
อ๋อ
ก็มีคนที่แบบว่า อุ๊ย ไม่ไหวอ่ะ เป็นลมลมพับไปก็มีเหมือนกัน ประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ ก็ส่งโรงพยาบาล แล้วก็อีกประมาณ สามร้อย คนก็มีอาการป่วยหลังจากที่เข้าร่วมงานนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศาได้
โอ้โห
สี่สิบองศานะ
สี่สิบองศาก็จะตายแล้ว
โอ
สามสิบเก้าก็จะตายแล้วจริง
้ ใช่นะคะ คือของอินเดียเขามีสถิตินะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเลยนะคะ
ๆอืม
คือคลื่นความร้อนของในประเทศเขาเนี่ย
อืมอืม
คือเยอะจริงๆ มากจริงๆ คือมันสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะ ก็ทำให้ หกพันห้าร้อย รายนะคะ ที่เสียชีวิตไปแล้วในประเทศอินเดียนะคะจาก
อืม จากคลื่นความร้อน
จากกรณีของคลื่นความร้อนนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ในปีที่แล้วเนี่ย หลายเมืองเลยของอินเดียนะคะ ก็มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังคงร้อนกันอยู่ เออ ใครว่าไทยร้อนแล้วไปดูอินเดียร้อนกว่า
อืม